หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์ละไม่
Forty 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 five ไอ้ไลท์จะแนวจะแนว
ไอ้ไลท์จะแนวจะแนว
Forty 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 five
Forty five
ไอ้ไลท์จะแนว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  สุดยอดสุดยอด
สนุกอ่ะเต้นดีเหลือเกิน
นี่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 พอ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 ต่อไปนะพวกเราเนี่ยจะดังกันใหญ่แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ทีนี้พวกเราจะสบายกันสักทีจริงไหมพวกเรา
ไอ้ นี่นี่ฉันเนี่ยนะก็จะพลอยดังไปด้วย สำลีซุปเปอร์ฮา ต่อไปจะต้องเป็นตลกแถวหน้าของเมืองไทย
นี่พูดก็พูดนะถ้าสมหวังไม่มาช่วยพวกเราเนี่ยนะ เจ๊ว่าเนี่ยเจ๊คงต้องเก็บกระเป๋าอ่ะแล้วก็กลับบ้านอ่ะตะเข็บชายแดนเรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่อย่าว่าแต่เจ๊เลยผมเนี่ยนะก็ต้องไปช่วยแม่หมักปลาร้าอยู่โคราชแล้วแหละ
ข้าวคั่วเยอะๆ
ปลาร้าหวานซะด้วย
ไม่รู้ว่าสมหวังจะทำให้พวกเราผิดหวังอีกหรือเปล่า
นั่นนะเด็ก
ใจไหม
เจ๊เจ๊เจ๊คิด
เจ๊ ผมว่านะ ไม่หรอกเจ๊ สมหวังช่วยเรามาขนาดนี้นะ คราวนี้ ก็คงไม่เบี้ยวหรอกนะเออแล้วถ้าเกิดว่าได้ออกทีวีเมื่อไหร่นะตอนนี้ รับรอง ดังมันพูดแตกแน่
มันพูดแตก
อ้าวสมหวัง มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ นี่ เธอเห็นไหมสมหวัง เธอทำให้คนในวงยิ้มได้ ทุกคนกลับมาหัวเราะได้เหมือนเดิมอีกแล้วสมหวัง แต่ว่าแต่เธอเนี่ยฮะ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
เออ คือ คือ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ครับลุงควร ได้ครับได้ครับ รับรองครับผมจัดการให้ทุกอย่างเลยครับลุงควร ได้เลยครับ ลุงไม่ต้องห่วงนะครับลุงควร ครับครับ ได้ครับ ครับ เจอวันสัมภาษณ์นะครับลุง ครับ อ้าวสมหวัง มีอะไรฮะว่ามาเลย
คือฉัน
อะไรสมหวังอึกอักทำไมนี่เอางี้ไม่เป็นไร งั้นฉันบอกเธอก่อน คือว่าเมื่อกี้นะลุงควรโทรมา บอกว่าทางสถานีวิทยุเนี่ย นัดสัมภาษณ์เธอวันอังคารนี้ แต่ว่าที่สำคัญนะ อาทิตย์หน้าเนี่ย เธอจะได้ออกทีวีแล้วสมหวัง
ทีวีเหรอ
อืม นี่สมหวัง เธอจะดังใหญ่นะสมหวัง ทุกคนคงจะดีใจมากนะสมหวัง ที่วงเราจะได้ลืมตาอ้าปากสักทีนึงอ่ะ เป็นเพราะเธอแท้ๆนะสมหวัง ที่ทำให้วงเราผ่านวิกฤตมาได้อะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันคงไม่สบายใจไปตลอดชีวิตเลยอ่ะ ที่วงวัฒนยู ต้องยุบด้วยมือของฉัน
ทำไมต้องออกทีวีด้วยนะ แล้วทีนี้เราจะทำไงดีอะ แล้วแล้วถ้าไอ้โจรมันเห็นเราเข้าอะเฮ้ยน้องสมหวังเลยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยพี่ขอโทษน้องสมหวังเป็นไรป่ะจ๊ะเจ็บตรงไหนป่ะจ๊ะ
เฮ้ยพี่บาส
เจ็บตรงไหนไหม
ไม่เจ็บจ้ะพี่บาส
แล้วดึกดื่นป่านนี้ยังไม่นอนอีกเหรอจ๊ะ
กำลังจะไปนอนนะจ๊ะแล้วพี่บาสล่ะจ๊ะ
อ๋อพอดีพี่หิวนิดหน่อยพี่เลยว่าจะไปทำไข่หวานกินน่ะ น้องสมหวังสนใจจะไปปาร์ตี้ไข่หวานกับพี่ไหมจ๊ะ
ไม่ดีกว่าจ้ะ งั้นพี่บาสไปเถอะนะจ๊ะ
เฮ้ยน้องสมหวังแป๊บนึงจ้ะ เป็นไรป่ะจ๊ะดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ฉันคงจะง่วงนะ งั้นฉันไปนอนกันนะ
เฮ้ยน้องสมหวังแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึง
มีอะไรเหรอจ๊ะพี่บาส
พี่ขอถามอะไรน้องสมหวังอย่างนะ แต่ว่าน้องสมหวังห้ามปิดบังพี่นะ ที่หมวดวันชาติพาน้องสมหวังมาอยู่ที่นี่เนี่ย มันมีอะไรมากกว่าคดีที่โดนหลอกมาทำงานใช่ไหม
คือ
ใช่ไหม
คือ คือ คือ
สมหวัง
พี่กุหลาบ
มาอยู่นี่นี่เอง ทำไมลงมานานจังเลยอ่ะ เออ ไปนอนเถอะปะนะดึกแล้ว
จ้ะงั้นฉันไปนอนก่อนนะ
อ๋อจ้ะ
นี่ ดึกดื่นไม่หลับไม่นอนอ่ะออกมาอ่อยยุงเหรอฮะ
เปล่า จะฉันจะออกมาหาอะไรกินน่ะ
อ๋อไปห้องน้ำสิ ราตรีสวัสดิ์ กินให้อิ่มนะ เพียบ
ต้องมีความลับอะไรแน่ๆฉันต้องรู้ให้ได้
เอานะสมหวัง มาถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องคิดมากหรอก สมหวังลองนึกถึงภาพรอยยิ้มของคนในวงสิ เห็นแล้วมีความสุขจะตาย สมหวัง สมหวังคิดถูกแล้วนะที่ทำแบบนี้ จะทำอะไรอ่ะก็ต้องทำให้ถึงที่สุด พี่สัญญา ว่าพี่จะดูแลน้องของพี่ให้ดีที่สุด ไม่ให้ใครมาทำร้ายน้องพี่ได้ มันต้องมีทางที่ทำให้เรารอดทั้งสองฝ่ายสิ โอ้ย ตอนเนี้ยพี่เริ่มง่วงแล้วอะ ให้เราค่อยคิดกันพรุ่งนี้เนาะ นอนกันเถอะนะ
จ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่กุหลาบนอนไปก่อนนะ
ได้ สมหวังอย่านอนดึกนะ
จ้า
แกจะพาฉันไปที่ไหน
ไม่ต้องถามเดี๋ยวก็ถึงละ นั่งลง ไอ้คนที่มันอยากให้แกตายไอ้โชค มันอยู่ใกล้ตัวกันนิดเดียว
อย่าพูดนะ อย่าพูดออกมานะ
มันก็คือ
ตายแล้วนี่เรามีแบบไปปาร์ตี้ไปปาร์ตี้หน้ากากกันมา
ของคุณพี่แหม่มรสมาก
เราไปแบบว่างานราตรีนะคะเพราะว่าเราไปเต้นรำกับเจ้าชายมาเมื่อคืน
รสมาก
ใช่แล้วแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าหญิงของเจ้าชายนะเจ้าชายเขามีเจ้าหญิงตัวจริงและลมเสีย
พี่กุหลาบโอ๊ย
อะไรสมหวัง
ฉันนึกวิธีออกแล้วว่าจะออกทีวียังไงแล้วคนไม่เห็นหน้าเราอะ
ฮะ ใส่หน้ากาก
ใช่ค่ะ
เธอคิดอะไรของเธอสมหวัง ใส่หน้ากากขึ้นคอนเสิร์ตอย่างนั้นเหรอ
ใช่สิ นี่มันวงลูกทุ่งนะสมหวัง ถ้าขืนใส่หน้ากากไปร้องเพลง ใครจะเห็นความสวยความงามความมีเสน่ห์ของเธอละสิฮะ
แต่เจ๊ฉันเป็นนักร้องใหม่นะคะยังไม่มีใครรู้จักฉันเลยอะ ฉันว่านะถ้าเกิดฉันใส่หน้ากากนะ มันจะได้ดูลึกลับไงน่าสนใจ แล้วมันก็เป็นการโปรโมทไปในตัวด้วยไงคะ
แต่ฉันว่ามันไม่แปลกไปหน่อยเหรอสมหวัง เปิดตัวครั้งแรกนะใส่หน้ากากขึ้นคอนเสิร์ตแล้วใครจะเห็นหน้าเธอฮะ
เออ มันก็ไม่เลวนะ คนเขาจะได้สนใจว่านักร้องคนนี้เป็นใครทำไมถึงใส่หน้ากากร้องเพลง ใช่ไหม
ใช่เลยพ่อ
ไอเดียไม่เลว
อืม ลองคิดคิดดูอีกทีนะ คำพูดพ่อก็น่าสนใจนะ ยังไม่เคยมีใครทำด้วย
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดทำขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไปปรึกษาทางรายการเขาก่อนว่าเขาจะยอมหรือเปล่า
เออแล้วเนี่ยเขานัดสัมภาษณ์เมื่อไหร่สายฟ้า
วันอังคารนี้พ่อ
แล้วเสื้อผ้าที่จะไปนัดสัมภาษณ์เนี่ยเตรียมพร้อมหรือยังนะ
ก็นี่ไงพ่อเดี๋ยวว่าจะพาสมหวังไปซื้อเนี่ย
ดีดีดี
เจ๊ว่านะงานนี้จัดเต็มไปเลยถือว่าให้เกียรติสถานีวิทยุเขา
ไม่ต้องห่วงเจ๊
นานๆมาเดินห้างแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะอยู่ที่วงอ่ะเบื่อเบื่อ
อ้าว อะไรนะว่าไงนะ
เบื่อเบื่อค่ะเย็บผ้าเหงื่อออก ร้อนร้อน เฮ้ย นี่สมหวัง
คุณเดี๋ยวฉันเข้าไปดูร้านนี้ก่อนนะ
เชิญจ้า
ขอบคุณค่ะ
นี่ จะพาผมมาในที่เสี่ยงแบบนี้ทำไม เดี๋ยวก็เจอตำรวจจนได้หรอก
โอ้ยรปภไม่ใช่ตำรวจ ที่แกหัดทำตัวเหมือนคนเดินห้างปกติธรรมดาได้ไหมฮะ ยิ่งทำตัวแบบนี้ยิ่งดูมีพิรุธรู้เปล่า แกอยากได้เงินไหม ถ้าอยากได้ตามมา อย่าพูดมาก
นี่เนี่ยทับทับทับ
เออคือมันโตไปไหม
เอาเหรอ
เดน โอ้ยเฮ้ยเป็นไรอะพี่
ลืมจ่ายค่าโทรศัพท์ งั้นเดี๋ยวพี่มานะ
จ้ะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะคะ
อืมไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวจ้ะ
นี่สมหวังมา ฉันเลือกเองดีกว่า
เฮ้ยนี่คุณเลือกเป็นเหรอ
โอ้
นี่นี่คุณทำอะไรอ่ะ
เธอนี่ไม่มีศิลปะ
เหรอ คุณ คุณ ปัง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 
ไปเลยไปไปไป
คุณ
อืม นี่ แล้วตกลงคุณจะพาผมไปไหนเนี่ย เอ้า ไม่ตอบอีก เฮ้ย นี่อะไรร้านทองคุณจะพาผมมาปล้นทองเหรอ นี่คุณจะตบผมทำไมเนี่ย
ตกไปหาโง่ไง จะบ้าเหรอพาแกมาปล้นร้านทองเนี่ยคิดได้ยังไงวะเนี่ย นี่ ฉันเอาทองมาขายต่างหากเอาเงินมาให้แกนี่แหละ เพราะถ้าแกยังจัดการพยานนั้นไม่ได้ คดีก็จะไม่จบ สมบัติของยายแก่นั่นฉันก็จะไม่ได้สักบาท ที่สำคัญนะเงินของฉันตอนนี้เนี่ยใกล้จะหมดแล้วด้วย เพราะฉะนั้นนะ แกเอาเงินก้อนนี้ไป และรีบไปจัดการพยานนั้นให้สิ้นซากเข้าใจไหม
ครับ
ออโรล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรคะ
ฉันหิวมากเลย
นี่เหมือนกันค่ะ
เห็นไหม
อืม
จะเอาไทยจีนญี่ปุ่นฝรั่งโอ้โห แค่คิดก็ท้องร้องแล้ว
คุณยอดชาย ให้คุณเดี๋ยวฉันมานะฝากของแป๊บนึง
เอาสมหวังไปไหนสมหวัง
เดี๋ยวมา แป๊บเดียว คุณยอดชายคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคุณสมหวัง
ไม่นึกเลยนะคะว่าจะได้มาเจอคุณยอดชายที่เนี่ยค่ะ คุณมาซื้อทองเหรอคะ
เอ่อ ครับ
ขอโทษนะคะ น้ำหนักห้าบาทขายหนึ่งแสนค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ คือไปข้างนอกดีกว่าครับ เหมือนผมไปรื้อทองที่บ้านนะครับแล้วก็เจอแบบที่ผมไม่ชอบก็เลยมาปล่อยทิ้งซะ เก็บไว้ก็รกบ้าน
ค่ะ
ครับ เออว่าแต่คุณสมหวังเนี่ยมาทำอะไรเหรอครับ
ป่านนี้น่าจะได้เงินแล้วนะ
แล้วที่ให้ดูเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
รปภ มันมาทำไมวะ
และชั้นอื่น
คุณยอดชายมาคนเดียวเหรอคะ
ครับ เออ <laughs> ครับ แล้วคุณสมหวังล่ะครับ มาคนเดียวหรือเปล่า
ฉันมากับเจ้านายค่ะ เออนั่นไงคะเจ้านายฉันมาแล้วค่ะ คุณสายฟ้าคะนี่คุณยอดชายค่ะ
สวัสดีครับ
เสร็จยังอะฮะ
เฮ้ยคุณฉันขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะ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 
ไม่ได้งั้น งั้นรอตรงนี้นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็รีบตามมานะ
ค่ะ
รอตรงนี้นะตรงนี้
เอ่อ ถ้าเกิดคุณสมหวังมีธุระเนี่ยก็เชิญตามสบายนะครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะเดี๋ยวฉันต้องรอพี่สาวอีกคนหนึ่งอะ
เอ่อ คืออย่างนี้ครับคุณสมหวังคือ ผมมีเพื่อนตามมาด้วยคนหนึ่งอะครับ
คุณยอดชายมีนัดเหรอคะ
ครับ
งั้นฉันไม่รบกวนคุณแล้วดีกว่านะคะ
แล้วผมจะไปใช้บริการที่ร้านชวนชมพูใสนะครับ
เออคือ ฉัน ย้ายที่ทำงานใหม่แล้วค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เออ เอาไว้ว่างๆเนี่ยเดี๋ยวฉันโทรไปหาคุณยอดชายเองนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมโทรไปเองดีกว่า ห้า
สองสามสี่ห้าค่ะ
สองสามสี่ห้า
อันนี้เป็นเบอร์ที่ทำงานฉันนะคะ
นะครับนี่
ค่ะ คุณยอดชายเป็นอะไรปะคะ
เออ เมินเมื่อวานนอนตกหมอนนิดหน่อยครับ ครับอันนี้
ค่ะค่ะ เอ่อเดี๋ยวเอาเบอร์มือถือฉันนะคะศูนย์แปดหนึ่ง โทษค่ะ
สมหวัง เฮ้ยสมหวัง สมหวัง ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษนะครับ อะไรกันวันเนี้ย